Hello ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับผมนะตอนนี้คุณอยู่กันในเกม WWE 2K20 กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมนะ โอเค วันนี้เนี่ยก็ตามคำขอกันแล้วนะครับผมนะ ก็จะเป็นชอนไมเคิลปะทะ RomanReigns นะครับผมนะว่า นี่ชอนไมเคิลในปี 97 เลยนะครับผมนะ RomanReigns เนี่ยจะย้อนเวลากลับไปสู้กับ จะไม่ใช่อะไรวะ RomanReigns เนี่ยจะย้อนเวลากลับไปสู้กับชอนไมเคิลในอดีตนะครับผมนะโอเคแล้วไม่พูดเยอะไปเลยเลยครับผมลืมบอกผมจะไม่เล่นนะครับผมนะ ซึ่งจะเป็นบอทสู้กันเองนะครับผมนะ โอเคไปลุย โอเค เปิดตัวมาคนแรกนะครับผมนะ เป็นชอนไมเคิล แมตช์นี้เป็นแมตช์ for count anywhere นะครับผมนะ ก็คือว่าจะกดที่ไหนก็ได้ครับผม ชอนไมเคิลในปี 97 ครับผม ยุค 90
The following contest is a Falls Count Anywhere match. Making his way to the ring from San Antonio, Texas, weighing in at 227 pounds, the Heartbreak
227 ปอนด์ The Heartbreak Kid
Michael.
Shawn Michaels
The showstopper,
Shawn
Mr. WrestleMania. Shawn Michaels has earned every single moniker bestowed upon him in his career.
ว้าวโคตรเท่เลยครับผม พี่แกนี่ร่าเริงครับผมนะ ปัจจุบันพี่แกเลิกปล้ำเป็นนานมากๆแล้วครับผมนะ จะมาเจอกับรุ่นน้องอย่าง RomanReigns รุ่นหลานรุ่นหลาน ตอนนี้ชอนไมเคิลน่าจะหนุ่มๆอยู่นะ มาต่อไป RomanReigns ซึ่ง RomanReigns เนี่ยได้ย้อนเวลากลับมาเพื่อ
The big dog is about to hunt.
มาสู้กับชอนไมเคิลนะครับนะ นี่ <laughs> หลงยุคมาหลงยุคมา
And his opponent representing the Shield from Pensacola, Florida, weighing in at 265 pounds,
265 ปอนด์
Roman.
RomanReigns หน้าตาขึงขัง
Roman Reigns has held tag team titles, the United States title, the Intercontinental, Universal, and
ฮ่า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 
WWE titles. No matter how high you stack the deck, the big dog will knock it down. Now talk about stacking decks and overcoming. How about back in October of 2018, when Roman Reigns had to relinquish the Universal Championship to battle leukemia?
มองซ้ายมองขวา ลีลาจริงนะพี่แกเนี่ย
How inspiring, how motivating was it to see this man return in 2019 better than ever?
ผมนี่อย่างชอบเลย ชอนไมเคิลนั่นก็เป็นนักมวยปล้ำที่ผมชอบเหมือนกันนะครับผมนะ
There's no guarantee whenever Roman
จริงๆผมแม่งชอบทุกตัวแหละอยู่ที่ว่าชอบมากชอบน้อยนะ
incredible emotion
แล้ว บางตัวก็ไม่ค่อยรู้ข้อมูลสักเท่าไหร่
WWE Universe.
บางตัวก็รู้แต่รู้ไม่เยอะนะครับผมนะ
His yard.
มาชอนไมเคิลเราพร้อม RomanReigns ก็พร้อมเหมือนกัน พร้อมนะพวกมึงเริ่มครับ ผม
Here we go, guys.
มาถึงก็เดินมาจับ
Falls count anywhere.
ปะทะกำลังกัน
Whoa, and a bit of a test of strength here.
RomanReigns แรงเยอะกว่าหรือเปล่าเพราะ RomanReigns พลังเยอะกว่าเพราะตัวแกใหญ่กว่า ตบหน้าเข้าให้ครับผม ชอนไมเคิลจับยกไม่จะไม่ยกไม่ได้โดนแทงเข่า
That one come.
RomanReigns ยก scoop slam
Michinoku driver.
กระทืบเข้าไปที่หน้าโอ้โหมึงทำรุ่นพี่ได้อย่างนี้เหรอโรแมนยังไงช
And it's Michael showing some agility.
อนไมเคิล จับ neckbreaker
Float over. That was pretty.
เอากดเลยครับผม ว่า
Plenty of fight left.
ไม่ได้ แน่นอนครับผม
Nice kick out.
RomanReigns ดิ้นขึ้นมาได้ นะ จับ DDT โอ้โห หัวแตก ยังครับผมยังไม่หัวแตก เอาจะทำอะไรไม่ได้ครับ RomanReigns บอก ยังไงครับจับ ต่อยเข้าไปที่เหม่งโอ้โห
Roman Reigns just too fast for him.
กดครับผม
Very curious move to go for a pinfall at this point.
ว่าไม่ ได้ครับผมไม่ได้สักวิเลย
And the Shawn Michaels legend grows.
จอนเอาขึ้นมา บิดคอกูอีกละ เอ้ยชอนบอก เอ้ย นี่เลย
Roman Reigns gathering attention in a hurry.
โอเค ลุกขึ้นมา โรมันต่อยเข้าไปนะไม่โดนเจอชอนต่อยคืนมา จับ neckbreaker อีกทีโอ้โห
Could be nap time.
มา จับลุกขึ้นมา โอ้ปัดเข้าไป จับ back suplex
With the suplex.
ถ้าผมพูดชื่อท่าผิดหรือว่าไม่รู้ชื่อท่าผมขออภัยด้วยนะครับผมนะ one
Plenty of fight left. It'll take a lot more than that to keep him down.
ยังไงครับจับ ยก
Look at this.
ทิ้งใส่เข่า จับลุกขึ้นมา ย่อจะ suplex ปุ๊บ ไม่ได้โดนแทงหัวโห
Reigns is taking full advantage. Big dog in the hunt.
clothesline กดครับผม one
Plenty of fight left. Remarkable.
ไม่ได้ นี่ก็กดกันไปกดกันมา
The WWE superstars getting to compete here among the best of the best is a dream come true.
จับ เหวี่ยงครับ ผม ลงเวที ไปเอาไม่ลงอีกเอา ยังไงจับ
Roman Reigns, in the prime of his career, had to make the gut-wrenching choice to relinquish the Universal title and step away for an extended hiatus in 2018.
นั้น suplex เข้ามา ก็ได้ มานี่ suplex
Now that he's returned, it's so good
มา จับเฮ้ยกระโดดสปริงกะนี่ไงสปริงคอ
to have him back. Now it's Roman Reigns on his heels.
ยังไงครับจะใส่ signature หรือเปล่ากระโดดขึ้น turnbuckle
He knew he'd get hurt. In a match like this, you can't avoid it.
โดด
High risk.
elbow drop ไม่โดนครับผม
Reigns just too fast for him.
RomanReigns ต่อยไม่โดน dropkick ใส่ดีกว่า
Athleticism.
ยังไงครับ ผม
To expand on that time away you mentioned RomanReigns taking, Michael, I don't think most men would have had the courage to make that choice.
อ๋อชอนไมเคิลเสียท่าไม่ตายไป แล้วอ๋อ ขึ้น turnbuckle ครับผม กระโดด ฟาดเข้าไปที่หัว
The dream, as you called it, to focus on his health.
นี่
And that makes him one of the bravest men to ever step foot in that ring.
คึกเลยครับ ผมชอนไมเคิลเรา คึกเลยครับ ผม จับ
I have to agree completely. Roman left the ring last year with the entire WWE Universe rooting for him, and his return has been nothing short of triumphant.
ยก เอาไม่ยกเว้ยจับหงายท้อง นี่ เด้ง เด้งใส่เชือกครับผม
It is great to have the big dog back.
ยังไง จับต่อยต่อย โชกเข้าไปที่หน้า
Punch after punch.
ลุกขึ้นมาครับผม
Shawn Michaels is
จับยังไงจับขาไม่ได้ RomanReigns แก้คืนได้
Contained.
จะใส่ signature ไง spear โอ้โห
Refs get ready to raise his hand.
RomanReigns spear แบบไม่บอก
The situation just got real bad for Shawn Michaels.
กล่าว one two ไม่ได้ครับผมชอนไมเคิลดิ้นได้อีกแล้ว เฮ้ย RomanReigns ของขึ้นเลยทำไมกันอุตส่าห์ spear วันนี้จับต่อยต่อยต่อย กระทืบ ด้วย
Really just landed him.
ทำรุ่นพี่ก็เสียโฉมหมดเลย รุ่นพี่ชอน
Look out here.
จับยกเฮ้ยทุ่ม นี่เด้งขึ้นมาได้ครับผม เอาได้ก็นี่ไงก็ยกทุ่มใหม่
Belly to belly. Tell me what Shawn Michaels can do here to improve his chances.
โรมันของขึ้น
He's getting beaten up out there, but staying strong.
ยังไงครับจับ suplex อุ้ยนี่
Suplex.
ลีลาลีลา เตรียมตัว Superman Punch
Locked and loaded.
ชิบหายแล้วชอนไมเคิลยังไง The Big Dog Superman Punch โอ้โหหน้าหันเลยครับผมชอนไมเคิล
Anywhere match means that this contest.
ยังไงกดครับผม
That can't be enough, can it?
one two เด้งขึ้นมาได้ครับผมชอนไม
This guy's he's not going down yet.
เคิล
Not yet.
ยังไม่ยอมแพ้หรอกครับผม ต่อยไม่โดนไม่ได้ต่อยไม่อยู่ spear อีกแล้วเหรอ โอ้โห
Vicious. You don't see the Heartbreak Kid manhandled like this very often.
one two
That is a huge,
three เฮ้ย
what a decisive victory for Roman Reigns.
ชอนไมเคิลแพ้ครับผมนะโอ้โห
Just incredible.
ผู้ชนะคือ RomanReigns
Now let's take a look back at these guys in action.
กระโดด turnbuckle หลบได้ครับผม ใส่ข้างนี้ก็อ้อ สงสัยพลังของ RomanReigns เราเยอะกว่าครับผม กด one two ไม่ได้ spear อีกแล้ว
Here is your winner.
ผู้ชนะคือ RomanReigns
And there's your winner here in this singles match. Hey, it could have been worse for HBK.
โอเคครับผม สำหรับใครที่อยากให้ผมเอาตัวไหนมาเจอกับตัว ไหนเนี่ยสามารถคอม
At least he didn't lose his smile.
เมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผมนะ
Stop.
แล้วผมก็จะกลับมาตอบอย่างแน่นอนตอน
And that'll do it here for this one-on-one match. I hope you enjoyed it as much as this live crowd
นี้มีคนขอมาเยอะ มากผมขอไล่ทำให้ทันก่อนนะครับผม
appears to have enjoyed it.
โอเคครับผม ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับวันนี้ Goodbye see you again.